สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะคะ พี่ขาอ้อและที่สำคัญนะคะ พี่ยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะคะ พี่ขาองค์ละห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนที่ว่าสนใจยังไงก็ติดต่อโทรเข้ามาคุยโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อวิบูลย์นะคะ พี่หลวงพ่อวิบูลย์นี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋านะคะหลวงพ่อวิบูลย์หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่วิเอ่อห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาหลวงพ่อวิบูลย์ค่ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาหลวงพ่อวิบูลย์ค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเนื้อกะไหลทองค่ะพี่ขาเป็นเนื้อกะไหลทองหลวงพ่ออะไรแล้วจำไม่ได้แล้วเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อกะไหลทองของหลวงพ่ออะไรเนี่ยวัดสวนส้มหนูก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ขานะคะนี่ค่ะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาเดือนนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเนื้อกะไหลทองเหรียญหลวงพ่ออีนะคะพี่เป็นเนื้อกะไหลทองเหรียญหลวงพ่ออี อี พี นี้ก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่ออีเนื้อกะไหลทองนะคะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ปิดตาแร่บางไผ่นี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยจ้ะพี่นะคะปิดตาแร่บางไผ่ค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะรูปหล่ออันนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขารูปหล่อโบราณเก่าๆค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อไปค่ะพี่ขาเหรียญเสมาหลวงพ่อไปนะคะพี่อันนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะเหรียญเสมาหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะสนใจยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะพี่ขาภาพไม่ชัด add ไลน์มาแคปรูปมาได้นะคะพี่ขานะคะเหรียญเสมาหลวงพ่อไปห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งเก่าๆนะคะพี่เป็นพระกิ่งเก่าๆนะคะพี่ขาอันนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เป็นพระกิ่งเก่าๆนะคะพี่ขานะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่พระผงหรือว่านางพญาทรงแบบนี้ใช่พระผงสุพรรณไหมพี่นะคะอันนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่พระอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะ สนใจยังไงก็โทรกันมาได้นะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นปิดตาปู่นาคค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตาอันนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้าส่วนนี้ก็เป็นพระกิ่งค่ะพี่ขาอันนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่องค์นี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันพี่จ๋านะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาเป็นพระกิ่งนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยจ้าส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดหนองกระโดนนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้ก็มาในสภาพนี้เลยค่ะพี่ขานะคะมาให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชากันนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อวัดหนองกระโดนห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่ค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะเป็นทรงเหมือนพระชัยอะค่ะพี่นะคะเป็นเหมือนคล้ายๆพระชัยวัดนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเสือหลวงพ่อวงนะคะพี่เสือพ่อวงนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะอันนี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยจ้าส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมองค์นี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมองค์นี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะ รูปหล่อปู่เอี่ยมนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดบ้านกล้วยนะคะพี่องค์นี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดบ้านกล้วยนะคะพี่ขาองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะส่วนอันนี้ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะคล้ายๆเหมือนหลวงพ่อทองสุขเลย นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกขอโทษค่ะห้าร้อยบาทค่ะพี่รูปหล่อนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่อันนี้หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยจ้ะพี่ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จปากน้ำนะคะพี่สมเด็จปากน้ำองค์นี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะสมเด็จปากน้ำองค์นี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะคะพี่สมเด็จองค์ที่หนึ่งก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะสมเด็จองค์ที่หนึ่งหนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นสมเด็จองค์ที่สองนะคะพี่ สมเด็จองค์ที่สองนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะสมเด็จองค์ที่สองหนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะห้าร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะสมเด็จองค์ที่สองค่ะตอนนี้ก็จะเป็นสมเด็จองค์ที่สามนะคะพี่อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จองค์ที่สามนะคะพี่ขาหนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่สมเด็จองค์ที่สามหนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะสมเด็จองค์ที่สามค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่อันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกขอโทษค่ะห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระปิดตาเก่าๆนะคะพี่ปิดตาเก่าๆนี่ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาปิดตาเก่าๆนี่หนูก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่หลวงปู่ทวดอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะหลวงปู่ทวดด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนี่อันนี้ขอขอขอโทษค่ะพี่ขอโทษค่ะอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่เนี่ยอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ค่ะหลวงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงปู่ทวดอุ้มบาทองค์นี้นะคะพี่ค่ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะรูปหล่อหลวงปู่ทวดอุ้มบาทค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่พระกิ่งองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่พระกิ่งองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะที่ดูความเก่าค่ะพี่ขานี้นะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทวดองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อทวดองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะคะพี่เหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหลวงปู่ทวด บางน้ำวนนะคะพี่ไอ้หลวงปู่รอดอือหือเนี่ยค่ะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาเดี๋ยวหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สวงค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อสวงเหรียญปู่สวงอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหลวงปู่สวงค่ะพี่ขานะคะได้มาสภาพนี้นะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้ก็ขายตามสภาพนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมไหมคะพี่ใช่หลวงพ่อเกษมไหมถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ ไม่ใช่หลวงพ่อเกษมมั้งหลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อ เกษมเหรอ ไม่รู้อะเกษมไหม เนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะ เหรียญนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะพี่นะคะตะกรุดอันนี้ไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ตะกรุดดอกนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ตะกรุดเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะอันนี้ดอกที่หนึ่งอันนี้อีกหนึ่งดอกนะคะพี่อันนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ดอกนี้ก็ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะพี่ขาตะกรุดไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขานะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญอะไรเนี่ยเหรียญหลวงปู่ทวดหรอเหรียญหลวงพ่อทวดเหรียญหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อโต อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะพี่ขานะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่อีกฝั่งหนึ่งเป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่อีกฝั่งหนึ่งเป็นหลวงพ่อทวดอีกฝั่งหนึ่งเป็นของหลวงพ่อโตนะคะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่เหรียญนี้นะคะพี่ขาด้านเดียวเหรียญเดียวมีทั้งสองอาจารย์เลยค่ะพี่ขามีมีสองหลวงพ่อเลยค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญพระพรหมนะคะพี่เป็นเหรียญพระพรหมอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญพระพรหมองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขามาในรูปแบบระฆังนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่หลวงพ่อพรหมนี้นะคะพี่ขามารูปแบบระฆังเลยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะอันนี้เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อโอภาสีนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญกลมนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาเหรียญกลมค่ะส่วนนี้เป็น พระหน้าปกหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่อ่าสภาพไม่ชัด add ไลน์มาได้ค่ะพี่ขานะคะเดี๋ยวแม่ค้าถ่ายให้ดูใหม่นะคะพี่ขานะคะเป็นพระหน้าปกหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเป็นพระไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทค่ะ ส่วนนี้มาเป็นคู่ค่ะพี่ขาขุนแผนคู่ค่ะพี่ขุนแผนคู่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่ขาสดแล้วค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ก็ถือว่าสดเลยนะคะพี่กล้องสดแล้วค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาขุนแผนคู่ค่ะโอเคนะคะพี่ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะพี่ขาที่ช่วยอุดหนุนค่ะ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ